โอหมูไรซ์เหรอ
เป็นอะไร
เออ มาตาม
เฮ้ยครับตอนนี้เราก็ถึงร้าน Santoku แล้วนะครับผม
ก็เป็นร้านแกงกะหรี่ชื่อดัง จริงๆ อยู่แถว ทุ่งโฮเทล
อยู่ตรงข้ามกับ Starwork เลย
Starwork เชียงใหม่ หน้าโรงเรียนดาราเหรอ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเลย เราก็ได้โต๊ะตรงบาร์เลยนะป้า เพราะว่าเรามี5 คน ก็เดี๋ยวเราก็จะสั่งอาหารกัน คืออยู่หน้าบาร์แล้วหอมมากทุกคน เนี่ยคือเมนูคร่าวๆราคาแบบโอเคเลย น้ำเปล่าบริการตัวเองในตู้ กินอะไรโบ
กินแกงกะหรี่
อะไรอ่ะ
ฮะ
แกงกะหรี่อะไร
Santoku
สัตว์ที่ อะไรนะไม่ได้ยิน ชี้เลย หมูเหรอ โอเค ลูกมากินอะไรอ่ะแก
เหมือนดอม
เหมือนดอม แองเจิลกินอะไร โอ้ยเนื้อ
เนื้อเสือร้องไห้
เสือร้องไห้ สรุปเลือกได้ไหมเนี่ย
ยังไม่ได้วะ
โอเค
น่ากินไปหมด
นี่ก็คือโต๊ะบาร์ มีเชฟอยู่ด้านหน้าเลย
ครับผม ครับเก็บแล้วครับ
ป้าเลี้ยงเหรอ
ครับ
ป้าเลี้ยงเปล่า
ใช่ครับผม ล้อเล่น ครับก็จากที่เราไปร้านอินเดียตอนเที่ยงก็เป็นออฟฟิน่าครับที่นี่ก็น้ำดื่มบริการตัวเองครับผม
โอเค เป็นของเขาเลย
ใช่ครับ ไอ้ป้าน คุณสั่งอ๋อนี่ของคุณใช่ไหม ใช่
เดี๋ยวรออาหารมากันเลย กล้องตรงนี้สวย
กูจะไปกับแม่
ทำไมอ่ะ
กูยังไม่ได้คุยกับแม่
ก็ได้มาแล้วนะทุกคนสำหรับแกงกะหรี่หมูทอดเพิ่มโอมเล็ต ก็ได้เยอะมากดูคือแบบใหญ่มากจริงๆก็จะมาชิม ชิมโอมเล็ตก่อน แล้วก็มีหอมต้นหอม
เฮ้ยลูกไม้เลย
อ่ะตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ก็คือเราสั่งเหมือนกันทั้งสามคนแล้วก็ตากล้องอีกคน อันนี้มันเป็นสัตว์นาวเราติดมันด้วย นุ่มมาก แล้วแบบกรอบด้วยกรอบนอกนุ่มใน แนะนำมากเมนูนี้ต้องสั่ง เรียกได้ว่าเป็น signature สามพูดไม่รู้ว่าทางร้านหรือเปล่า อร่อยไหม ปั้นกินด้วย
ปั้นกินโชว์ปั้นกินโชว์
แล้วก็ร้อนอยู่นะครับจอ
อ๋อมันร้อนอยู่เนาะ มันอยู่เนาะ
ก็
กินผักก่อนนะ
คือองค์ประกอบทางจานก็คือดีหมด อะไรยังไม่ได้อยู่คนเดียว ไม่มองกล้องเลย concentrate กับจานอาหาร รู้นะว่าหิว เดี๋ยวรอบูงได้แล้วเดี๋ยวถ่าย มามัวแต่ถ่ายอ่ะ กลัวมัวแต่ถ่ายเหมือนกัน <laughs> เว้ยแองเจิลเป็นไงบ้างเนื้อ
จะหิ
มาเริ่ม ได้ เป็นเนื้อวัวเนาะ กระหล่ำซอยละเอียดมากทุกคนคนไม่กินผักก็กินได้เหมือนกันเนาะ คนไม่กินผัก
กูกินกะหล่ำ สไลด์บางมากชอบ
ก็คือไม่สามารถถ่ายมุมสูงได้ ก็นี่อ๋อเขาเอาของ
แบบ MasterChef อะมึงเห็นปะ
โอหมูไร
เป็นอะไรก่อน
ได้แล้ว เป็นไงล่ะ
อร่อยครับกลมกล่อม
กินอีก เอ้ย เลิศ
คลิปชื่ออะไร One Day with Friends
ไม่ใช่ HungryDommy EP 17
ที่ดอมมี่47
EP 17โอ้ยมันก็เยอะแล้วเหมือนกันเนาะหลาย EP แล้วเนาะ ตื่นเต้น ชอบอ่ะชอบทำรายการอาหารมันดูไปได้เรื่อยๆทุก EP
จริง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็คือจะต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วที่ไปอาหารอินเดียก็คือไปวันเดียวกันแต่ว่าคนละเวลา อร่อยมาก กินหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โคตรเร็วอ่ะ ตัดภาพมาที่ฝั่ง แต่เต็มจาน ก็หมดแล้วเหมือนกัน ของฉันก็ ใกล้ละ อร่อยเนอะ กินเร็วมากหิวแล้วดิ และอร่อยด้วย
แล้วก็อร่อยเลยครับ
แนะนำหน่อย ร้านอะไร
Santoku ครับ
Santoku ครับเขียนตามนี้นะครับผม
เออ มาตาม ก็สำหรับราคาในวันนี้ก็ โอเคนะทุกคนแบบ คืออิ่มอ่ะกินแล้วอิ่มเลยอ่ะแล้วแบบถือว่าคุ้มค่ามากจริงๆแล้วก็ออกจากร้านมาแล้วทุกคน ก็สำหรับวันนี้เราก็มารีวิวให้ทุกคนกินก็
บาย
อย่าเพิ่งดิ <laughs> รีบจัง บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้CJDOMด้วยนะเนาะ
บาย กูปวด
เนาะเลยเหรอ
กูว่ามี
โอเคเจอกัน
กูปวดเหมือนกัน